อ่าเห็นเพิ่นมีใบอยู่เด้อ
ท้อง อันดามันค่ะ
อันดามันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งในใบนะครับพี่น้องครับตัวนี้ทองอันดามันเป็นท้องแรกท้องสาวนะครับหางยาวมากนะครับตัวนี้เด้อครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคอกหนึ่งนะครับอยู่บ้านโนนชัยศรีตำบลโคกกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับสำหรับคอกนี้ก็จะมีมาเปิดราคาให้สองตัวนะครับพี่น้องครับจริงๆงัวก็มีหลายตัวอยู่แหละแต่ว่าเพิ่นจะเปิดแค่สองตัวนะครับเด้อซึ่งก็จะมีงัวเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับแดงๆมีงัวทองพร้อมนะครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยกติภาพเบื้องตัวนี้แหละครับก้อนมูนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้งัวเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับกติภาพมาเบื้องในคลิปนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ไปพูดคุยกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝนเป็นเจ้าของงัวนะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่พาน้องเบื้องตัวใหญ่ๆตัวนี้ก่อนครับ เอาตัวนี้สถานะตัวนี้ผสมไปหรือเป็นงัวท้องครับ
เป็นผสมแล้วค่ะ เป็นโคมโตไว้
อันนี้ผสมจริงนะครับพี่น้องหลายๆคนที่ถามว่าโค้มโตโค้มโตคืออย่างผสมโค้มโตนี่หมายความว่าผสมจริงนะครับพี่น้องครับอ่าคือให้ตัวถึงมันขึ้นโค้มนะครับพี่น้องครับอ่า ภาษาอีสานเขาเอิ่นโค้มโตนะครับเด้อตัวนี้ส่วนสูงสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเฟรมใหญ่เอาคุณพ่อผู้จูงว่านี่สูงเท่าไหร่ครับส่วนสูงพ่อ พ่อร้อยห้าสิบเก้าร้อยหกสิบนะครับคุณพ่อเพิ่นนี่แหละเบิ้งเอาพี่น้องครับ วัวโครงสร้างใหญ่เฟรมใหญ่ๆเด้อครับ ก็ร้อยห้าสิบห้าได้อยู่ดอกครับพี่น้องครับยังต่ำๆเด้องัวตัวนี้ เป็นวัวเฟรมใหญ่ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับตัวที่สองผสมไว้ผ่านรอบไปครับค้มตัวไปโดนไป
วันที่สิบห้าเนี่ยค่ะ
วันที่สิบห้านะครับเนาะ
ค่ะประมาณสิบมื้อ
ประมาณสิบมือนะครับพี่น้องครับนี่แหละผสมพึ่งวันที่สิบห้าเองนะครับพี่น้องนี่แหละคอขาดำนะครับพี่น้องนี่ส่วนหนานะครับเนาะอ่าใครอยากจะได้งัวเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับนะเออกว้างบ่ครับพี่น้องเออ
โอ้โอ้
นี่นะครับพี่น้องเด้ออ่าน้องเขาอาจจะตื่นผมเดี๋ยวผมถอยมากันนะครับพี่น้องครับ อ่า เอา
มันตื่น
นี่นะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อตัวใหญ่เยอะนะครับพี่น้องนี่นี่แหละ วัวตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้นี่อ่าเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบค่ะ
เปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องเด้อจริงๆงัวนี่มันเชื่องอยู่นะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันตื่นมุนชู้ซื่อๆขอคอกได้แต่กระเจิงคอกนั่นครับพี่น้องนี่เด้อส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับบั้นท้ายใหญ่ๆบดๆเบิ้งเงาหางครับพี่น้องอ่า
ค่ะ
นี่นะครับเด้อเบิ้งท่าทกขาไปน้ำก็ได้ครับพี่น้องให้มันยางรถพอ เออนี่แหละครับเบิ้งท่าทกขาไปน้ำ อ่า นี่นะครับตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ นมเหลียวไปเห็นติ่งหนึ่งอยู่แล้วครับพี่น้องแต่ว่าติ่งบ่ใหญ่ดอกครับผมอ่า
อ้าว
นี่นะครับพี่น้องปัญหาขาถกขาถอนบ่มีดอกเบิ่งแล้วส่วงจมกับบ่มีนะครับเด้อเปิดไว้ที่เจ็ดสิบเอาฝากช่องทางการติดต่อนะครับบัดนี้
ค่ะ ศูนย์เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด ค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ
ลืมอีหลีเด้อ
ลืมเบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้องเอาพอ ศูนย์แปดสี่ครับผม เจ็ดเก้าหก หนึ่งสี่ศูนย์สามนะครับพี่น้องเด้อเอาเบอร์โทรอันนี้เป็นเบอร์ของคุณพ่อเองเลยป่ะครับอ่าพ่อหยังครับ
พ่อเล็กครับ
พ่อเล็กนะครับพี่น้องบ้านโนนชัยศรีนะครับเด้อผุดหัวเพิ่นหลายครับทั้งหลังกับมีอีกของเจ้าหนึ่งมาบ้านนี้เลือกเอาครับพี่น้องครับอยากจะได้เฟรมใหญ่ราคาไม่สูงสำหรับแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับนี่เด้อมาเอาตัวนี้ครับพี่น้องครับเอาท้องที่สองโค้มโตนะครับเด้อ เอาเบอร์โทรผมก็จะขึ้นยาวไปหน้าจอเลยแหละครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนท้ายเต็มๆเนาะ อ่าตัวเป็นไงบักคักนะครับพี่น้องเด้อเทียบกับคนเอาครับผมนั่นแหละคนก็ประมาณร้อยหกสิบนะครับ
แม่ค้าก็ร้อยหกสิบค่ะ
อ่าน่ะเห็นบ่ นี่เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ อ่า ความสูงนะครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งชัดๆเลยครับพี่น้องสีแดงใหม่ดีเด้อครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นยังบุญอยู่มื้อนี้ฝนบ่ตกแดดบ่อ่าบ่บดปานใดครับพี่น้องครับเอาด้านข้างด้านนี้เนาะ นี่ขาหน้าเป็นยังไงหางเป็นยังไงสันหรือยาวลึงเป็นยังไงก็ให้พี่ให้น้องอ่าพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่พี่น้องครับ เริ่มเริ่มคุ้นชินแล้วพี่น้องครับบ่ตื่นแล้วเอานอกเหนือจากตัวนี้นะครับพี่น้องครับก็สิมีตัวอยู่ข้างๆอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นงัวทองนะครับตัวนี้เนาะ
ค่ะ
งัวทองตัวนี้เบิ่งแล้วเป็นงัวสาวเด้อครับพี่น้องเด้อ งัวสาวนะครับนี่มาเบิ่งกันว่าทองพอใดนะครับ ตัวนี้ก็สูงใหญ่ขึ้นกันนะครับร้อยห้าสิบได้แล้วล่ะส้นสูงตัวนี้ เป็นงัวที่แดงเข้มดีนะครับแดงทุกๆส่วนเลยล่ะแล้วก็เครื่องบด จัดจ้านดีครับพี่น้องครับนี่กำลังเล็มหญ้าอยู่นี่เอาไอ้ งัวตัวนี้ทองพอใดครับ
ท้อง
อะไรเห็นเพิ่นมีใบอยู่เด้อ
อันดามันค่ะ
อันดามันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งในใบนะครับพี่น้องครับตัวนี้ทองอันดามันเป็นท้องแรกท้องสาวนะครับหางยาวมากนะครับตัวนี้เด้อสีแดงเข้มใหม่ดีครับผม ดี บี หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่งนี่แหละครับอันนี้หลอดสีเขียวๆนี่นะครับเด้อนี่ ผสมวันที่นะครับพี่น้องครับวัน สามมิถุนาหกสี่นะครับพี่น้องครับนี่เด้อ กำหนดคลอดในใบกะสิบสามมีนาหกห้านะครับพี่น้องครับกะตั้งแต่เดือนมิถุนาพุ่นแหละครับพี่น้องครับกะหลายเดือนแล้วล่ะอันนี้ได้ตรวจท้องไหมครับ
ยังค่ะ
ว่ายังได้ตรวจท้องแต่ว่าขันผู้ใดอยากจะได้อีหลีก็จังมาตรวจมาล่วงก้อนเอาไปก็ได้ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่เด้อ ผมเดี๋ยวจะพาเบิ้งไอ้ส่วนท้ายงัวนะครับตัวนี้หางยาวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าช่วงหน้าฝนฝนตกเมื่อกี้สี่หามือเลี้ยงกันนี่กาสีแฉะน้อยกาสีไม่ขี่ติดท้ายเด้อครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าเบิ้งใกล้ๆนี่เม็ดสีนี่แดงเข้มสวยดีอยู่ครับพี่น้องนี่ โอ้กินหญ้าเก่งแต่ไรครับพี่น้องครับตัวนี้ เอา กินหญ้าได้ดึงออกเป็นเนาะพอนี่ครับเป็นคนก็ได้ดึงหัวออกจากผ้าเข่าพี่น้อง อ่านี่นะครับเด้อส่วนท้ายนะครับ เอาหางใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง เอานมตัวนี้ก็ถือว่ามีติ่งหนึ่งอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าการที่นมมีติ่งนี่ก็บ่มีปัญหาต่อการส่งลูกเลี้ยงลูกดอกพี่น้องเอา นี่แหละด้านข้างนะครับเนาะเดี๋ยวจังไปฟังราคากันครับพี่น้องครับ จะย่างให้เบิ่งทุกๆมุมนี่แหละครับผม อ่านี่ ส่วนหน้าเป็นยังไงครับพี่น้องเออเนาะ เออนี่แหละครับยกหน้าให้เบิ้งเราเดี๋ยวสิเบิ้งด้านข้างท้ายยกเป็นยังไงครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันยกขึ้นกันพี่น้อง เออนี่แหละครับเม็ดสีตัวนี้แดงแจ่มเลยนะครับพี่น้องครับ เอาไอ้ตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบเด้อครับพี่น้องครับอันนี้เปิดในราคางวดทองเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็จังมาตรวจมาล่วงก่อนครับพี่น้องครับก่อนเอาไปเนาะแต่คิดว่าตามที่เลี้ยงอยู่นี่เนี่ยพ่อพ่อคิดว่าติดแล้วเป็นบ่ครับอ่าคิดว่าติดแล้วเด้อครับพี่น้องครับผู้เจ้าของเพิ่นเลี้ยงอยู่ซุมื้อนะครับเนาะ นี่อยากจะได้ก็มาเอา อย่างอื่นนี่บ่มีตำหนิดอกนะครับเนาะนี่ เอาเบิ่งสี่โค้งเบิ่งสวงครับพี่น้องครับเป็นยังไงสุดบ่จมบ่นะครับพี่น้องครับเอาสวงสุดสวงจมนี่คืออย่างมาข้อกระถามมาอีกคือเก่าครับพี่น้องก็คืออ่าสี่โค้งสี่ตัวท้ายนะมันก็สิยาวบ่สุดนี่พี่น้องครับนี่มันก็สิสั่นบ่ทอหมู่เนาะแต่ตัวนี้บ่มีนะครับ เอาช่วงหน้าครับพี่น้อง นี่ เนาะ ปวดยืนนิ่งแล้วพี่น้องครับบัดนี้เออ นิ่งแล้วนิ่งแล้ว เอาพยากได้ครับพี่น้องครับ มาเอาคอกนี่ก็ถือว่ามีมาให้สองตัวเฟรมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยล่ะนี่แหละ ด้านข้างครับพี่น้องครับ เอานี่นะครับเด้อ อ่า มือนี้มีมาให้อ่าสองตัวแค่นี้เนาะพ่อเนาะ ตัวข้างหลังนี่บ่เปิดเป็นเนาะพ่อ
บ่จ้า
งัวทองนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งลงงัวลงงามอยู่พี่น้องนี่ ตัวนี้แต่ว่าเป็นเป็นงัวทองอยู่แม่นบ่พ่อ
<chuckles> จ้า
ท้องสาวบ่นี่ท้องสาวห้าเดือน
จ้า
งัวหัวโล้นนะครับพี่น้องตัวนี้ธรรมชาตินี่แหละท้องห้าเดือนแล้วจังตัวนี้นี่พ่อผสมพ่อไดไปครับนี่
พริกแดง
พริกแดงอ่าสาย
จ้า
เอส เค นะครับห้าแปดหนึ่งครับพี่น้อง พริกแดง นี่ นี่แหละครับงัวของเรากับสีมีตาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ สวยๆแดงๆตัวนี้หัวโล้นนี่แจ่มเลยครับพี่น้องท้องห้าเดือนแล้ว เราว่าท่านได้เปิดนะครับนี่เด้อ เอานิ่งๆเชื่องๆครับพี่น้องตัวนี้ขันอยากจะได้กับมาแอลเอาคือเก่านั่นแหละผมกับที่ไทยเห็นนะพี่น้อง อ่ะเอาจังไดก็ขอปิดคลิปจบคลิปไว้ที่อ่า คอกนี้อีกคอกหนึ่งนะครับเนาะกันที่ได้พาพี่พาน้องนี่ ไปเบิ้งอ่าในคอกต่อๆไปนะครับพี่น้องตัวนี้งัวเชื่องนะครับพี่น้องนี่จับได้ใบได้นี่ครับนี่ เชื่องทุกๆตัวนะครับพี่น้อง เอาจะในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง